รถหรูสไตล์ผู้บริหารมาให้อีกหนึ่งรุ่นค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ Toyota Camry นะคะ เครื่อง 2.5 รุ่น G รถปี 2000 นะคะ19 นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา Camry 2.5G อยู่ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์วันนี้นะคะเซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะวันนี้นะคะเซลล์รุ้งก็จะพาพี่ๆนะคะมาชมรถหรูสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตอนนี้นะคะนั่นก็คือนะคะ Toyota Camry นะคะเครื่อง 2.5 รุ่น G นะคะคันนี้ได้รถปี 2019 นะคะคุณพี่ขาและเลขไมล์คันนี้นะคะเพียง 80,000 โลเท่านั้นนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายคันนี้นะคะคุณพี่ขาเพียง 819,000 บาทนะคะคันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะคุณพี่ถ้าเรทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณ 13,000 เท่านั้นเองนะคะใครที่กำลังมองหา Toyota Camry นะคะเครื่อง 2.5 รุ่น G อยู่คันนี้บอกเลยตอบโจทย์แน่นอนสปอร์ตหรูน่าใช้นะคะในคันเดียวนะคะฟังก์ชันด้านในจะเป็นยังไงดีไซน์ภายนอกภายในจะสวยแค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะก่อนดูคลิปนี้ค่ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะที่ลุงอัปเดตลงให้ทุกวันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็น 2.5 รุ่น G นะคะดีไซน์เขาบอกได้เลยว่าหรูหราจริงๆนะคะคุณพี่คะในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะคะคันนี้ได้ในส่วนของโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่กระจังหน้าคันนี้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะทำให้เขามีความสปอร์ตขึ้นนะคะในส่วนของนะคะคันนี้ ในส่วนของกันชนนะคะกันชนคันนี้นะคะได้ในส่วนของสีเทาเงาๆแบบนี้นะคะเป็นสี silver สวยๆนะคะตัดกับตัวรถได้ดีนะคะมีความพรีเมียมไม่มืดเกินไปนะคะคุณพี่คะในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ Camry คันนี้มีคู่หน้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของไฟหน้านะคะไฟหน้าคันนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะคุณพี่ดวงใสๆแจ๋วๆเลยนะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะคุณพี่คะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะคุณพี่ๆคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะโป่งซุ้มล้อค่ะคุณพี่ขาคันนี้แนบสนิทติดกันเลยนะคะคุณพี่ไม่มีรอยเฉี่ยวชนลักยิ้มเลยนะคะคุณพี่รถที่เพชรยนต์นะคะคุณพี่ขารับประกันเลยค่ะว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะคุณพี่เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะคะล้อนะคะคันนี้ล้อแม็กได้ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะเป็นลายสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าเครื่อง 2.5 จะดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ขาดิสเบรกคันนี้จัดให้แล้วเรียบร้อยความปลอดภัยเป็นเลิศแน่นอนนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะคันนี้ก็ได้พับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะมีในส่วนของ เขาเรียกว่าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดขอบรอบกระจกสวยๆแบบนี้เลย มีความพรีเมียม luxury สุดๆนะคะในส่วนของมือจับนะคะ คุณพี่ขาคันนี้มือจับได้เป็นมือจับ โครเมียมนะคะตัดกับตัวรถสวยๆเลยนะคะ คุณพี่ในส่วนของฟังก์ชันภายในคันนี้ก็ไม่ต่าง อะไรเลยนะคะ คุณพี่ขาฟังก์ชันภายในบอกเลยว่าหรูหราจริงๆสำหรับฟังก์ชันภายในคันนี้นะคะ คุณพี่กว้างขวางนั่งสบายนะคะมีความเรียบหรูดูแพงนะสำหรับคอนโซลหน้าคันนี้กว้างๆเลยจากคุณพี่จ๋านะคะ วิสัยทัศน์นะคะบอกเลยว่าดีมากๆด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้นะเบาะคู่หน้านะคะคุณพี่ขาปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะคุณพี่แน่น ๆ แบบนี้นะคะ ที่พักเท้าคันนี้กว้างๆพาพี่ๆมาชมในส่วนของ โครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะโครงสร้างนะคะคันนี้นะคุณพี่ขาได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่น็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ คุณพี่ขาทุกอย่างเดิมๆนะคะในส่วนของฝั่งประตูนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำแล้วมาเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ขามาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้กันบ้างนะคะว่าด้านหลังเขาดีไซน์จะพรีเมียมขนาดไหนนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ คุณพี่ก็บอกได้เลยนะว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะเรียบหรูดูแพงนะแล้วก็กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะคะ ด้านหลังนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของเบาะหลังนะคะ ที่เป็นเบาะหนังนะคะ ดีไซน์เหมือนกับเบาะด้านหน้าเลยนะคะ คุณพี่ช่องตรงกลางนะคะคันนี้นะพี่ๆหนีให้ดูนิดหนึ่ง นะคะ นี่ช่องตรงกลางคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของที่พักแขนนะ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมช่องลับด้านหลังเนี่ยค่ะมีมาให้แอร์ด้านหลังเนี่ยค่ะคุณพี่ขาคันนี้แอร์ด้านหลังนะ แล้วก็ในส่วนของช่องเสียบสาย USB ด้านหลังคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมในส่วนของม่านด้านข้างนะคะ ช่องเก็บขวดน้ำแก้วน้ำนะคะ ช่องเก็บของเล็กๆคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆมาชมกันต่อนะคะในส่วนของนะคะ ฝั่งด้านท้ายกันบ้างนะคะ ว่าด้านท้ายคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณพี่คะสำหรับด้านท้ายนะคะ คุณพี่คันนี้นะ คุณพี่ได้ในส่วนของนะคะโลโก้โครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ คุณพี่ขาตา Camry เห็นชัดเจนนะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยคะไฟท้ายคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะ คุณพี่ขาดวงแดงๆโตๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวมาพร้อมในส่วนของกล้องถอยเรียบร้อยเรดาร์ถอยมีให้เซ็นเซอร์ถอยคันนี้มีให้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่ถูกใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อหาเซลล์รุงได้เลยนะคะ คุณพี่ขาด้านหลังนะคะ คุณพี่คันนี้ก็บอกได้เลยว่ากว้างๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยคะคุณพี่ขาพรมสักหลาดคันนี้สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ มาพร้อมในส่วนของนี่เลย นะคะ ชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินนะคะคุณพี่คันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่คะในส่วนของซีลนะคะคันนี้สีครีมไข่นะคะพี่ๆเป็นซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานแน่นอนนะคะซีลเดิมแท้เดิมโรงงานนะคะโตโยต้าคันนี้เห็นชัดเจนนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะฝาท้ายด้านหลังนะคุณพี่โครงสร้างก็เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับทุกอย่างเดิมๆไฟแท้ไฟเดิมนะคะคุณพี่ขาไทยโคอิโตะสวยๆแบบนี้ บอกเลยคันนี้ใครได้ไปนะ คุณพี่ไม่เสียใจแน่นอนนะคะคุณพี่ขา คันนี้ได้เครื่องยนต์ 2.5G กันไปเลยนะคะ ใครชอบเครื่องเร็วเครื่องแรงนะคะ คุณพี่ขามีความพรีเมียมจัดคันนี้ไปได้เลย ขออนุญาตพาพี่ๆมาชมในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าภายในตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จุดแรกเลยนะคะคันนี้นะคะในส่วนของปุ่ม push start นะคะ คุณพี่ขาก็จะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะจ๊ะพี่ๆ นี่เลยนะคะ ภายในบอกได้เลยค่ะ คุณพี่ขาว่าสวยๆแบบนี้นะคะ ดูพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่ นะคะ สวยงามนะคะ คุณพี่ขาสำหรับคันนี้นะคะพาพี่ๆมาชมกันในส่วนของฝั่งแรกเลยคือจุดปุ่ม Traction Control นะคะ ปุ่ม Traction Control นะคะ คุณพี่ขาคันนี้นะคะ คุณพี่ให้ดูใกล้ๆเลย ได้ในส่วนของกระจกออโต้นะคะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ 4 บานนะคะคันนี้ควบคุมในส่วนของกระจกนะคะอีก 3 บานเป็นออโต้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เซตระบบการนั่งนะคะคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนของที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้าด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างมีให้แล้วก็ที่ปรับนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟ ambient light นะคะ อยู่ที่เขาเรียกว่าขอบจับประตูนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะพามาชมกันในต่อนะคะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณพี่ขาหน้าจอเรือนไมล์นะพาพี่ๆทุกท่านเข้ามาชมนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ไมล์คันนี้นะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คุณพี่ขานี่ให้ดู นะคะ ไม่มีกับไมล์กอไมล์นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์คันนี้เพียง 81,000 โลนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้นะ คุณพี่รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0972517435 ไมล์หลักหมื่นแบบนี้หายากมากๆนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นในส่วนของพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สวยๆแบบนี้นะ มีในส่วนของนะคะคันนี้ เปลี่ยนเสียงนะคะ วิทยุนะคะ แล้วก็ paddle shift นะคะ ด้านหลังมีให้นะคะ คุณพี่ขา paddle shift มีให้นะ ในส่วนของนะคะที่ปรับนะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ ปรับเสียงวิทยุขึ้นเสียงวิทยุนะคะ นี่มีให้นะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงคันนี้มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของนะคะ คุณพี่ขาคันนี้นะคอนโซลกลางค่ะพี่ๆนี่ให้ดู นะคะคอนโซลกลางนะคะคันนี้ได้แอร์นะคะคุณพี่ขาเป็นแอร์ระบบออโต้นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะคุณพี่มาพร้อมในส่วนของนะคะคันนี้ได้ในส่วนของ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ขาปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ คุณพี่ขาได้เป็นในส่วนของหน้าจอ touch screen แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้รับรองในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ คุณพี่คันนี้สามารถฟังวิทยุได้นะคะ FM AM นะคะคันนี้ CD สามารถใส่ฟังได้เนาะแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ ขออภัยค่ะ ในส่วนของกล้องถอยนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกล้องถอยและเรดาร์ถอยคันนี้ก็มีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ คุณพี่คะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของคอนโซลกลางด้านล่างนะคะ คุณพี่ในส่วนของคอนโซลกลางด้านล่างนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของแท่นชาร์จ wireless charger นะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะวางได้1เครื่องเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของช่องเสียบสาย USB คันนี้ก็มีมาให้ปกติเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของดีไซน์บ้างนี่เลย นะคะดีไซน์คันนี้นะคะจะตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้คล้ายๆไม้โอ๊กเลยนะคะคุณพี่คะดีไซน์สวยๆดูพรีเมียมน่าใช้งานนะคะคุณพี่ขามาพร้อมในส่วนของเกียร์คันนี้ได้เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะคุณพี่ขาในส่วนของช่องวางแก้วน้ำคันนี้มีให้2ช่องเบรกมือระบบไฟฟ้านะคะคันนี้ก็มีมาให้เบรกโฮมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของนะคะคันนี้นะพี่ๆได้ในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น กระจกมองหลังนะคะปรับแสงออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ในส่วนของด้านบนนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของซันรูฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเปิดระบบไฟฟ้านะคะสามารถนะควบคุมการเปิดได้ผ่านตรงนี้เลยนะคะอันนี้ก็เปิดถอยออกไปนะคะอันนี้ก็เปิดยกขึ้นนะคะแล้วแต่พี่ๆจะใช้งานเลยนะคะบอกเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากใครที่กำลังมองหานะคะ Camry นะ 2.5 รุ่น G นะคะรถปี 2019 นะคะคันนี้บอกได้เลยจัดได้เลยค่ะคุณพี่ไม่แค่ 80,000 โลเท่านั้นใครที่สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุงได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะอ่ะเดี๋ยวเซลล์รุงนะคะพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไปกันเลย มาค่ะพี่ๆค่ะมาชมกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะบอกได้เลยค่ะคุณพี่คันนี้นะโครงสร้างตัวรถนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทั้งสิ้นนะคะคุณพี่น็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะคุณพี่ในส่วนของนะคะแต้มนะคะจุดสีเดิมโรงงานนะคะรอย QC เดิมโรงงานนะคะคันนี้อยู่ครบๆนะคะในส่วนของไฟหน้าคันหน้าไม่มีรอยบิดเบี้ยวไฟเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะไทโคอิโตะไม่มีเขาเรียกว่าไฟเปลี่ยนมานะคะกันชนด้านหน้านะคะเดิมโรงงานซุ้มโช้คเดิมๆนะคะคุณพี่ขานะ 2L นะคะนี่ 2L เนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงอ๋อขออภัย 8L 8R นะคะด้านซ้ายด้านขวานะมีครบถ้วนเรียบร้อยนะคะในส่วนของเครื่องยนต์แบตเตอรี่เรามีตรวจเช็คให้นะคะก่อนพี่ๆนำรถกลับออกไปนะคะคุณพี่ขาในส่วนของฟิล์มยางแบตเตอรี่เราดูแลให้ก่อนนำรถออกไปแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยค่ะคุณพี่แผ่นฉนวนกันความร้อนก็อยู่ครบๆและบอกได้เลยคันนี้นะคะเหมาะสำหรับพี่ๆสไตล์ผู้บริหารทุกท่านที่กำลังมองหานะคะ Camry 2.5 รุ่น G นะคะฟังก์ชันครบๆรถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ในราคา 819,000 บาทนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวได้นะคะคุณพี่คะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13,000 เท่านั้นใครที่สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุงได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 17435 วันนี้นะคะ เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อน ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ